ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาใครมีปัญหาต้นทุเรียนเน่าบ้างไหมครับ ปลูกไปแล้วเน่า โคนเน่ารากเน่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับผม นี่นะครับ เราจะทำร่องลูกฟูกให้กับทุเรียนนะครับ เพื่ออะไร เพื่อทำให้โคนต้นทุเรียนนะครับ เหือดน้ำ เหือดน้ำได้ไวๆ ไม่ให้ขัง นี่นะครับ ขอบคุณอุปกรณ์พิเศษจากร้านโกเม่ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผานรถไถทำได้แบบนี้ครับผม <laughs> และคนที่ปฏิบัติการก็คือพ่อผมเองครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับ